สวัสดีครับ เมื่อวานแอดมินเอาตัวเลข จี ดี พี มาให้ดูว่าสหรัฐอเมริกามี ยี่สิบเจ็ด ล้านล้านดอลลาร์ อยู่ในอันดับที่หนึ่ง ถ้าเทียบให้เข้าใจง่ายๆ สหรัฐอเมริกามี ยี่สิบเจ็ด บาท ประเทศจีนมี สิบเจ็ด บาท เยอรมันว่ารวยที่สุดในยุโรปแล้ว มีอยู่ สี่บาทห้าสิบ สตางค์ ญี่ปุ่นว่ารวยๆเช่นกัน มีอยู่ สี่ บาท อินเดียว่าเติบโตเติบโต มี สามบาทห้าสิบ อังกฤษผู้ดีเก่ามี สาม บาท ฝรั่งเศสอย่างห้าวมี สาม บาท บราซิลตัวตึงเสียงดังมีอยู่ สอง บาท แคนาดาคิดสู้กับสหรัฐมีอยู่แค่ สอง บาท รัสเซียผู้ที่กองเชียร์บอกว่าจะขึ้นมาเป็นผู้นำโลกมีอยู่ สอง บาท เราดูภาพแล้วใครจะทิ้งสหรัฐอเมริกาได้ แอดมินก็วิเคราะห์ตามจริง บางคนบอกว่าแอดมินเชียร์โดนัลด์ทรัมป์ เอาตรงๆ แอดมินแค่ทำความเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็วิเคราะห์ตามจริง จะให้แอดมินบอกว่าแบงก์ดอลลาร์จะกลายเป็นเศษกระดาษ อเมริกาจะล้มละลาย หนี้ท่วมหัวใช้หนี้ไม่ได้ อเมริกาจะไม่มีใครคบ มันก็พูดได้กับคนที่ไม่ได้คิดอะไรมาก เชียร์รัสเซียเชียร์จีนไปวันๆ แต่คนที่วิเคราะห์แบบจริงจัง มันพูดแบบนั้นไม่ได้ มันอายปาก อายบรรพบุรุษ เพราะดูจากขนาดของเศรษฐกิจแล้ว การที่สหรัฐอเมริกาจะล้มมันยากมาก และถ้าสหรัฐอเมริกาล้ม มันล้มไปทั้งโลก มีคนอยากรู้ว่าถ้าสหรัฐอเมริกามี ยี่สิบเจ็ด บาท แล้วประเทศไทยมีอยู่เท่าไหร่ จี ดี พี ของไทยมี ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ ก็เท่ากับ ห้าสิบ สตางค์ สหรัฐมีเงิน ยี่สิบเจ็ด บาท ไทยมีอยู่ ห้าสิบ สตางค์ นี่คือการเปรียบเทียบออกมาจะเห็นได้แบบชัดเจนขึ้น นี่คือเหตุผลนะครับ อาจจะมีบางคนถามว่าจีนมีตั้ง สิบเจ็ด บาท แล้วทำไมไม่ไปหาจีน จีนมีเงินเยอะ แต่ว่ากระเด็นออกน้อยมาก ช่วยเหลือคนอื่นน้อยมาก ซื้อสินค้าคนอื่นน้อยมาก จีนจ้องจะกินคนอื่น คิดถึงแต่ตัวเอง มันจึงเป็นเหตุผลที่ว่ามี ห้าสิบ กว่าประเทศ พากันไปเจรจากับสหรัฐอยู่ในตอนนี้ ก็ไปเจรจาเรื่องภาษี ขอลดหย่อนลงมาหน่อยได้ไหม รวมถึงไทยด้วย มันก็บอกได้ดีว่าไม่มีใครทิ้งสหรัฐ แม้แต่ตัวของจีนเอง ก็ได้แค่ขึ้นภาษีตอบโต้ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ไม่กล้าเก็บเยอะด้วย เพราะฉะนั้นสหรัฐมีอำนาจต่อรองเยอะ หลายประเทศก็หมอบเข้าไปขอร้องสหรัฐ ก่อนหน้าก็ยังปากแจ๋วอยู่พอสมควร แอดมินแค่อยากให้ผู้ชมอยู่กับความเป็นจริง ถ้าเราไปฟังนักวิเคราะห์จากฝั่งจีนเยอะเกิน ก็จะคอยตามไปว่าสหรัฐจะล้มละลายแน่ แต่ว่าความจริงมันไม่ได้เป็นแบบนั้น หลายคนคิดถึงกลุ่มบิก มีการเชียร์กันก่อนหน้านี้ ไทยก็ไปร่วมกับเขาด้วย จริงๆสหรัฐประกาศขึ้นภาษีแบบนี้ กลุ่มบิกได้โอกาสแล้ว รวมหัวกันไปเลย จะไปงอแงกับสหรัฐทำไม จะไปต่อว่าสหรัฐทำไม ตัวเองก็เก็บภาษีสหรัฐเยอะ เขาเก็บบ้างก็โวยวาย แอดมินเคยวิเคราะห์กลุ่มบิกไว้ ดังแต่ท่อล้อไม่หมุน รัสเซียโดนคว่ำบาตรทางการเงิน และก็มายุเพื่อนให้รวมตัวกันไปช่วยรัสเซียในนามของกลุ่มบิก บอกว่าจะเปลี่ยนระเบียบโลกหลอกใช้เพื่อน เพื่อนรู้ทัน อินเดียไม่เอาคนแรก จะสร้างเงินสกุลบิก จีนก็ไม่เอา เพราะจีนสำรองดอลลาร์ไว้เยอะ ยังมีพันธบัตรของสหรัฐอีก กลุ่มบิกแต่ละคน สหรัฐมี ยี่สิบเจ็ด บาท บราซิล สอง บาท รัสเซีย สอง บาท อินเดีย สาม บาท แอฟริกาใต้มีอยู่ สามสิบ สตางค์ จีนมี สิบเจ็ด บาท จีนมีเยอะสุดแล้ว และถ้าจีนเอาเงินไปรวมกันกับเพื่อนในบรรดาผู้นำกลุ่มบิก มันก็จะเข้าใกล้สหรัฐได้จริง ก็คือได้ ยี่สิบสี่ บาท สหรัฐมี ยี่สิบเจ็ด บาท แต่ว่าจีนมันจะผลิตขายคนอื่น มันซื้อคนอื่นน้อยมาก และมันไม่ยอมเสียเปรียบใคร จะไปต่อกันอย่างไร นั่นคือเหตุผลที่บรรดาริ้วล้อของจีนบางประเทศ ต้องหอบสังขารไปเจรจากับสหรัฐ แอดมินบอกเลยว่าก่อนสหรัฐขึ้นภาษี มีการประเมินแล้ว ไม่ได้ขึ้นแบบสุ่มสี่สุ่มห้า หลายคนพากันหัวเราะเยาะโดนัลด์ทรัมป์ แอดมินเคยให้ข้อคิดไว้ว่าโดนัลด์ทรัมป์แค่ตัวแสดง ผู้กำกับที่อยู่ข้างหลังโดนัลด์ทรัมป์มีใครบ้าง แวดวงธุรกิจ แวดวงการธนาคารการเงินทั้งนั้น แวดวงทางการทหารด้วย หลายคนพากันไปวิเคราะห์เรื่องนานาชาติจะพากันตอบโต้สหรัฐ โดดเดี่ยวสหรัฐมันก็ทำได้ แต่ระยะยาวจะแย่ ส่วนสหรัฐระยะสั้นปั่นป่วน แต่ระยะยาวจะส่งผลดี และหลายคนจะกลับไปง้อสหรัฐ พวกที่ก้าวร้าว อย่างแคนาดาฝรั่งเศส สุดท้ายแล้วก็ทำอะไรสหรัฐไม่ได้ ตอนนี้มีกว่า ห้าสิบ ประเทศต้องเข้าไปง้อสหรัฐ โดยเฉพาะเวียดนาม ถึงขั้นขอร้องสหรัฐ อีกเรื่องก็คือทองคำร่วงแล้ว เพราะว่าปั่นราคาต่อไปไม่ไหวนะครับ ชีวิตจริงกับความฝันมันต่างกัน เช่นเดียวกับเรื่องราวในตะวันออกกลาง กองเชียร์ก็เชียร์ฮูตีโจมตีเรือรบของสหรัฐทุกวัน โจมตีอิสราเอลทุกวันเสียหายหนัก อิหร่านพร้อมรบกับสหรัฐ จะโจมตีสหรัฐ ผู้ชมก็พิจารณาด้วย เชื่อเลยไม่ได้ ต่อให้เป็นคนที่ไม่ชอบสหรัฐ จะด้วยเหตุผลใดก็แล้วแต่ แต่ต้องพิจารณาจากความจริง คงมีประสบการณ์การตามข่าวมาแล้ว โดนหลอกกันมาเท่าไหร่แล้ว เก่งๆทั้งนั้น อิหร่าน ฮามาส ฮิซบอลเลาะห์ ฮูตี ตอนนี้สหรัฐโจมตีเยเมน ต้องอธิบายก่อนว่า เยเมนเป็นประเทศที่ได้รับการช่วยเหลือ หาข้าวหาน้ำให้จาก ยู เอ็น สมัยก่อนโดนัลด์ทรัมป์ประกาศให้กลุ่มฮูตีเป็นกลุ่มก่อการร้าย มีผลทางกฎหมายคือ สามารถคว่ำบาตรทางการเงิน คว่ำบาตรทางเศรษฐกิจ สามารถจัดการได้ แต่ว่าโจไบเดนไปถอนกลุ่มฮูตีออกจากกลุ่มก่อการร้าย และส่ง ยู เอ็น เข้าไปดูแล จริงๆโดนัลด์ทรัมป์ก็สามารถกลับมาขึ้นบัญชีกลุ่มฮูตีได้อีกครั้ง แต่ว่าไม่ได้ข่าวว่าเป็นแบบนั้น การโจมตีกลุ่มฮูตีจึงมีขอบเขตจำกัด ทุกอย่างมันมีกติกาของมัน แอดมินก็พยายามอธิบายเพื่อความเข้าใจ ตอนนี้กลุ่มฮูตีก็อยู่ปนกับชาวบ้านเอาชาวบ้านเป็นโล่เป็นปกตินิสัยสหรัฐโจมตีชุมชนไม่ได้โจมตีได้แค่โรงกลั่นน้ำมันสนามบินฐานขีปนาวุธสหรัฐบอกว่าปฏิบัติการได้ผลสามารถจัดการนักรบฮูตีได้หลายคน กองเชียร์กลุ่มฮามาสกับฮูตีอาจจะบอกว่าทำไมสหรัฐกับอิสราเอลไม่สามารถกวาดล้างฮามาสกับฮูตีได้จนถึงตอนนี้หมดอาวุธไปเยอะแยะค่าอาวุธมันเล็กน้อยมากแต่ว่าที่กวาดล้างไม่ได้คือมันไปอยู่ปนกับชาวบ้านสหรัฐก็ไม่สามารถโจมตีชุมชนได้มันติดกติกาถ้าไม่มีกติกาสหรัฐปูพรมเยเมนแพะสักตัวก็ไม่เหลือแน่แต่ว่าเห็นแก่ชาวบ้านมนุษยธรรมและเวลาสหรัฐโจมตีพวกฮูตีก็จะบอกว่ามีแต่ชาวบ้านสูญเสียไม่โดนนักรบฮูตีเลยเหมือนกับฮามาสมีแต่ชาวบ้านได้รับผลกระทบนักรบฮามาสอยู่ดีอยู่ครบทุกคนตลอด มีรายงานจากสื่อต่างประเทศบอกว่าตลอดสามสัปดาห์ที่ผ่านมาสหรัฐใช้งบไปแล้ว หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์หรือว่าประมาณ สามหมื่นสี่พัน ล้านบาทดูเหมือนเยอะแต่ไปนับราคาขายแต่ถ้านับต้นทุนจริงๆมันก็ต่ำกว่านี้กลุ่มฮูตีบอกว่าเสียหายเพียงเล็กน้อยเท่านั้นฮูตีไม่กลัวและขู่ว่าจะโจมตี ยู เอ อี หรือว่าสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์รวมถึงซาอุดิอาระเบียด้วยมันก็เป็นมุมมองของกลุ่มฮูตีซึ่งก็เชื่อได้ยากอธิบายเพิ่มเติม ยู เอ อี กับซาอุสนับสนุนรัฐบาลเก่าของเยเมนและพากันมาช่วยโจมตีฮูตีจนฮูตีจะแพ้อยู่แล้วเพราะว่าซาอุไม่ได้สนใจอะไรมากนักโจมตีใส่ชุมชนด้วยพอดีโจไบเดนขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีเลยคว่ำบาตรซาอุดิอาระเบียกับ ยู เอ อี ถอนระบบแพทริออตออกจากซาอุฮูตีเลยใช้โดรนโจมตีคลังน้ำมันของซาอุได้ในยุคของโจไบเดนซาอุเลยไม่คุยกับสหรัฐไปเข้าหารัสเซียพอโดนัลด์ทรัมป์กลับมาเป็นประธานาธิบดีซาอุก็มาคุยกับสหรัฐใหม่ตอนนี้มีแววว่าทรัมป์จะขายอาวุธให้กับซาอุเยอะกว่าเดิมก็เพื่อจัดการกับกลุ่มฮูตี สรุปตอนนี้กลุ่มฮูตีทรุดหนักการสนับสนุนจากอิหร่านน้อยลงไปโดรนของฮูตีก็มีน้อยลงไปสหรัฐก็ใช้ Super Hornet ในการบินมาโจมตีส่วน บี สอง Spirit แค่บินมาดิเอโกกาเซียซึ่งเป็นเกาะที่อยู่ใกล้ๆยังไม่ได้บินมาโจมตีต้องเข้าใจแบบนี้จัดการกลุ่มฮูตีทุกคนไม่ได้อยู่แล้วเพราะโจมตีชุมชนไม่ได้ที่สหรัฐทำอยู่คือลดความสามารถของกลุ่มฮูตีนวดไปเรื่อยเรือรบของสหรัฐอยู่ครบทุกลำไม่ได้เสียหายจากการโจมตีของกลุ่มฮูตีกลุ่มฮูตีก็พูดไปเรื่อยสหรัฐก็ส่ง Super Hornet บินมาจัดการเป็นจุดๆมันไม่ได้กวาดล้างกันแบบราบคาบไม่ใช่การปราบปรามแต่ว่าเป็นการป้องปรามมันมีข้อจำกัดไม่ทำก็ได้ใจพอทำหน่อยก็ร้องงอแงว่ารังแก อ้างสิทธิมนุษยชนก็ยังดีที่ได้อ้าง ถ้าเป็นจีนกับรัสเซียไม่ได้มาสนใจสิทธิมนุษยชนนะครับ ฮูตีก็คงเงียบลงไปในทางปฏิบัติ แต่ว่าในการให้ข่าวก็คงร้อนแรงเหมือนเดิม โจมตีเรือรบของสหรัฐทุกวัน ขีปนาวุธไปถึงไม่ถึงไม่รู้ โจมตีไว้ก่อน พูดไว้ก่อน ถ้าใครยังเชื่อกลุ่มฮูตีอยู่ ก็พิจารณาข่าวดีๆนะครับ